สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับวายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาลองเป็นรองพื้นตัวใหม่นะคะเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะคะ จากยี่ห้อ kanebo นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแบรนด์ kanebo เขาครบรอบ 1 ปีแล้วนะคะ ซึ่งก็มีทั้งเครื่องสำอางแล้วก็มีทั้งสกินแคร์ซึ่งวาก็ได้รีวิวไปบ้างแล้วนะคะในคลิปเก่าๆเนาะทีนี้นะคะก็ไปงานมาเขาก็ให้ของมาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือรองพื้นนั่นเองก็จะเป็นครั้งแรกที่จะแกะกันในวันนี้เลยนะคะ ซึ่งรองพื้นตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นแบบครีมนะคะ เป็นกระปุกนะ ก็เขาออกมาใหม่ล่าสุดเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาเคยออกไปแล้วเป็นแบบน้ำเป็นขวดแบบน้ำเนอะตัวนั้นก็จะเป็นขวดปั๊มประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ออกมาใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นแบบ กระปุกนะคะ เป็นกระปุก ซึ่งก็ออกมาใช้คู่กับแปรง ซึ่งว่าก็มีแปรงมาด้วยนะคะเขาให้แปรงมาด้วย แปรงดีมากเลยอะได้ลองในงานเมื่อวานนะ ก็รู้สึกว่า ชอบน่าจะดีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยมาลองใช้กันนะ อันนี้นะคะ แกะแปรงออกมานะคะ เขามีเป็นถุงใส่แปรงมาแบบอลังการมากค่ะคุณ ดูสิเอาไว้เก็บ แปรง นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแปรงที่ว่านะคะ ก็ ใช้เสร็จแล้วก็เก็บ แบบนี้ โอ้หรูหราเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเป็นตัวรองพื้นกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นนางเอกของวันนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นกล่อง kanebo นะคะ ซึ่งว่าใช้เป็นสี Orchard D นะคะ หรือว่า OC-D นั่นเองนะคะ ก็เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 8 สีด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีสีที่เข้มเข้มกว่านี้ด้วยนะ อันนี้คือเกือบเข้มสุดนะคะ มีสีเข้มสุดด้วยที่ใครที่ผิวสีเข้มๆหน่อยก็มีสีนะจ๊ะของว่าก็สีประมาณ NC 35นะคะ ก็ใช้เป็น OC-D นะคะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีเป็นไม้พายมาด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นแบบกระปุกจะได้แบบสะอาดเนาะ ทีนี้ก็มีเป็น แผ่นพับอยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็เปิดออกมาเนี่ยเจอผลิตภัณฑ์แล้ว นี่ค่ะ ความหรูหราของเขา นี่นะคะ เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ ความหรูหราของ kanebo นะคะ ก็จะเป็นฝาสีดำแล้วก็กระปุกสี่เหลี่ยม ข้างล่างเป็นแก้วนะจ๊ะ อ่ะ มาพร้อมที่ตัก ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มใช้กัน เดี๋ยวเรามาดูแปรงกันแป๊บหนึ่งก่อนนะ แปรงนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขียนว่า kanebo นะคะ นี่นะคะ kanebo นะคะ ก็จะเป็นแปรงที่แบบหัวตัดเฉียงๆนิดนึงนะคะ นุ่มมากแล้วหัวแปรงค่อนข้างแน่นทีเดียวนะก็จะแบบปาดแบบนี้ โอเค เวลาเราเปิดกระปุกออกมานะคะ ก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรฝาพลาสติกปิดด้วยนะ ก็สามารถที่จะดึงฝาออกมาก่อน มันจะได้ไม่เลอะเทอะเวลาปิดฝาอย่างนี้นะคะ ก็ อ่ะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ป้ายลงที่ผิวตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ออกมานะคะ ดูสีแล้วก็น่าจะใช้ได้นะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะก็ เริ่มใช้แปรงนะคะ นี่นะคะจิ้มแปรงลงไปในผลิตภัณฑ์แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันตรงนี้เลยนะ นี่ ความปกปิดมีความปกปิดได้ระดับ มีเดียมนะคะ มันมีความเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ ก็พยายามเกลี่ยออกข้างนอกนะ โอ๊ยดูสิ คือมีความรู้สึกว่าผิวตัวเองเป็นแบบ ผิวดีอะผิวเป็นผิวอะแต่ว่ามีความปกปิดแบบนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาลองฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ช่วงนี้ผิวก็ไม่ได้มีปัญหาแบบ รอยอะไรมากมายนะ คือการใช้แปรงเนี่ยมันทำให้เราเกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะแป๊บเดียวแบบดีเลยอะ แปรงมันใหญ่อะมันเกลี่ยแป๊บเดียวเต็มหน้าเลยสังเกตเห็นว่าผิวดูธรรมชาติมากเลยค่ะแล้วก็ดูแบบผิวเป็นผิวมากๆดูกลืนดูเหมือนไม่ได้ทารองพื้นดูเป็นแบบ เกิดมาก็ผิวเป็นแบบนี้เลยนะคะรู้สึกว่าอาจจะไม่พอเดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึง อ่ะเหลือหน้าผากนะคะ ก็พยายามเกลี่ยออกข้างนะคะ แปรงใช้ดีอ่ะ เดี๋ยวขอปกปิดสิวตรงนี้นิดนึง อันนี้ลงทับมาประมาณ 2-3 รอบแล้วนะคะรู้สึกว่าผิวก็ไม่ได้ดูแบบหนาหนักอะไรเพิ่มขึ้นมากแต่ว่าก็มีความปกปิดเพิ่มขึ้นนิดนึงหลังจากที่ลงเป็นครั้งที่3นะคะ แปรงคือเกลี่ยดีมากค่ะตอนนี้ก็คือสามารถที่จะเกลี่ยตรงร่องรอยต่างๆที่อยู่ตรงจมูกที่จะเป็นทั้งรูขุมขนกว้าง หรือว่าสิวต่างๆเนียนกริบเลยนะ นี่นะคะเบื้องต้นนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีน้ำหอมนะคะเวลาใช้ก็จะมีกลิ่นน้ำหอมนิดนึง ก็จะเป็นน้ำหอมเหมือนคล้ายๆสกินแคร์ของเขาเลยนะนี่นะคะก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่าไปแต่งหน้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีนึงว่าหลังจากแต่งหน้าแล้วนะคะจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เวลาผ่านไปจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ออกมาเห็นว่าผิวนี่คือแบบค่อนข้างสุขภาพดีนะคะดูเป็นผิวตัวเองค่อนข้างแบบดีเลยอ่ะแบบว่าชอบผิวแบบนี้นะคะซึ่งก็รู้สึกว่าจะมีความปกปิดนะคะแบบ ปานกลางนะคะอาจจะยังเห็น สิวหรือริ้วรอยอื่นๆใดๆอยู่ที่พื้นผิวข้างล่างบ้างนะคะ แต่ว่าก็พอปิดได้นะ ซึ่งว่าก็ชอบรองพื้นประมาณนี้คือไม่อยากให้มันปิดบกแล้วดูหนาจนเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ดูหนาจนเกินไปนะคะยังอยู่ในระดับที่แบบปานกลางนะคะ ส่วนในเรื่องของความเงาความมันความ matte อะไรเนี่ยว่ามีความรู้สึกว่าเขาจะทำให้ผิวดูแบบ เหมือนจะฉ่ำแต่ไม่ฉ่ำอ่ะมันเหมือนจะมีความเงาแต่ก็ไม่ได้เงาอะไรมากมาย ซึ่งตอนนี้ว่าไม่ได้ไฮไลท์นะคะ แต่ว่ามีการปัดแก้มของ ตัวหนึ่งของ NARS Orgasm นะคะ ซึ่งก็จะอาจจะมีวิงนิดนึงก็อาจจะเห็นในความเงานะคะ ส่วนการ contour หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ contour หน้าเลยนะคะ วันนี้ก็คือจะแบบ เท่านี้เลยนะคะ ซึ่งก็ดูที่จมูก ตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะยังไม่มีน้ำมันอะไรเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ จาก kanebo นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า KANEBO Luster Cream Foundation นะเมื่อกี้ลืมบอกอ่ะ เดี๋ยวยังไงกลับมาอัปเดตกันค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงคืน 43 นาทีนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ใช้เวลายาวนานมากในการออกจากบ้านนะคะ ก็หน้าก็สภาพคือแบบว่า เยินเต็มที่ <laughs> เรื่องของการคุมมันนะคะ มันจะคุมมันได้อยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงแรกนะคะ แล้วก็จะเริ่มมันตรงแถวๆแบบจมูกอะไรอย่างนี้เนอะแต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความหนึบเกิดขึ้นที่หน้าถ้าเราไม่ซับหรืออะไรเลย แต่ว่าเอาจริงคนปกติทั่วไปก็น่าจะมีการซับหน้าหรืออะไรอย่างนี้บ้างนะ แต่ว่าก็แบบ ชอบ พิสูจน์แบบทั้งวันไม่เติมไม่ดังนั้นเติมปากอย่างเดียวนะคะ ก็จะออกมาแบบมันก็จะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยผิวโดยรวมที่ว่าเห็นเนี่ยว่ามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะปกปิดดี แล้วก็ไม่หลุดในที่ที่เป็นทั่วๆไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะมีความ ว่าจะมีเหงื่อออกช่วงเนี้ยตลอดเวลาเลย ก็มีความรู้สึกว่ามีความหลุดแบบน้อยๆเกิดขึ้นนะคะ แบบนิดนึง มีความหลุดแบบน้อยๆ แต่ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นคราบแบบไหลออกมาเยิ้มขนาดนั้น มันค่อนข้างที่จะติดทนกับหน้าวาพอสมควร แต่ไม่แน่ใจว่าคนอื่นที่อาจจะมีเหงื่อไหลมากกว่านี้ หรือน้ำมันมากกว่านี้จะเป็นยังไงนะ แต่ว่าในหน้าวาเนี่ยก็โอเคนะคะ ถือว่าประมาณหนึ่งนะคะ ผิวที่เห็นเนี่ยก็วันนี้ค่อนข้างลงแบบ เกือบจะหนานิดนึงเหมือนกันนะคะ คือหนากว่าเลเวลปกติที่ว่าใช้ชีวิตทั่วๆไปหนึ่งคือออกอีเวนต์สองคือทำคลิปด้วยเนาะ มันก็เหมือนกับว่า พยายามโบกๆปิดๆไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ มากกว่าปกติไปสักนิดนึงมากกว่าคนปกติทั่วไปที่ใช้ไปสักนิดนึงเหมือนกันนะคะก็มีความรู้สึกว่าในช่วงจมูกอะไรแบบเนี้ยก็มันจะแลดูแบบว่ามีความแยกชั้นนิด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 หน่อยนะคะมีแบบเป็นรอยเขาเรียกอะไรอะเป็นรูขุมขนเกิดขึ้นว่ามีเหมือนมีรองพื้นติดอยู่นะคะก็ไม่รู้ว่ามันเกิดที่เป็นเพราะหนึ่งลงหนาไปหรือเปล่าหรือว่าสองคือมันโดนน้ำมันแล้วมันออกมาแบบตรงนี้คือจมูกว่าไม่ค่อยโอเคกับจมูกนิดนึงตรงนี้เหมือนกันก็เลยคิดว่าอาจจะโดนน้ำมันแล้วก็มีความแบบอันนี้ขึ้นมาแต่บริเวณอื่นๆนะคะอย่างเช่นแก้มตรงนี้ ต่างๆหน้าผากเนี่ยก็ ไม่ได้เห็นคราบนะคะ แต่เห็นริ้วรอยชัดมากเวอร์ <laughs> ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะแล้วก็ว่าใช้คู่กับแป้งของเขาด้วยนะคะซึ่งก็ แป้งเนี่ยมีความเนียนมากอยู่แล้วสำหรับแป้งว่าค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอผสมกันหรืออะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าโอเคแล้วว่าลอง2ครั้งนะคะครั้งแรกที่ว่าลองเลยเนี่ยไม่ได้ใส่เป็น primer ลงไปก่อนแต่ว่าณวันนี้นะคะว่าใส่ primer ที่มาคู่กันของเขามาด้วยก็ รู้สึกว่ามันติดทนกว่ามันทำให้ผิวดูแบบติดทนกว่าตอนที่ไม่ได้ทา primer อย่างมีนัยยะสำคัญรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะก็นั่นแหละค่ะก็รู้สึกว่า ครบเซตเขามันก็ต้องเป๊ะกว่าอยู่แล้วอะเนอะแต่ว่าด้วยตัวรองพื้นตัวเดียวเนี่ยถ้าใครชอบความฉ่ำสไตล์ kanebo Lunaso หรือว่าชอบความปกปิดสไตล์ Kanebo Impress เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงกลางของทั้งสองตัวเนี้ยที่เป็นแบบกระปุกพอนึกออกไหมถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวกของ kanebo อยู่แล้วน่าจะรู้จักทั้งสองตัวเนาะก็ มันอยู่ระหว่างตรงกลางของสองตัวนี้นะคะว่ามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ปกปิดจนหนาจนเกินไปแต่บิวได้เพราะว่ามันเป็นแปรงแล้วมันก็เป็นเนื้อครีมมันบิวได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้บางรู้สึกลูนาโซบางกว่านี้รู้สึกอย่างนั้นนะคะ อ่ะนั่นแหละเอาเป็นว่าก็มาสรุปกันนะคะให้ฟังกันว่ามันประมาณนี้นะคะรองพื้นตัวนี้ถามว่า ซื้อดีไหมสำหรับวาเองแล้วเนี่ย ไม่ขอตอบคำถามนี้เพราะว่า วามีรองพื้นเยอะมากจริงๆแล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างสูงกว่ารองพื้นทั่วๆไปวาจะไม่ตอบคำถามนี้เพราะว่าความจำเป็นหรือความมีเยอะแล้วของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันเนอะปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆหรือว่ารักในแบรนด์นี้หรือว่าเคยใช้ในเครือนี้แล้วชอบเนี่ยอยากให้ไปลองก่อนเพราะว่าลองด้วยตัวเองแล้วรู้สึกเองมันดีที่สุดเนาะโอเคนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะถ้ายังไงก็ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็กด subscribe ไว้นะเผื่อจะมีอะไรมารีวิวใหม่ๆเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ